สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ จะพามาทำอาหารจานเดียวง่ายๆ ค่ะ พี่น้อง ก็คือข้าวผัดกุ้งนะคะ ส่วนมากเยาสิบ่ค่อยเฮ็ดข้าวผัดกุ้งเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ส่วนมากจะข้าวผัดกุนเชียงนะคะ กุ้งนี่จะนานๆ ครั้งค่ะนะคะ ส่วนผสมหลักๆ ก็จะมีกุ้งค่ะ พี่น้อง เยาแกะนะคะ พี่น้องนะคะ ผ่าหลัง แล้วก็จะมีแครอทค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็ไข่นะคะ ข้าวผัดอยู่นี่ค่ะ เขาเจ้าสิบ่ใส่หอมใหญ่นะคะ พี่น้อง เขาเจ้าสิบ่ใส่หอมใหญ่เลย เพราะว่าหนึ่ง เขาเจ้าบอกว่ามันแฉะนะคะ มันจะเปียกๆ แฉะๆ ก็เลยบ่ใส่จักเทื่อค่ะ อย่างมากก็จะใส่แต่แครอทกับต้นหอมนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่กระเทียมลงไป นี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ ส่วนข้าวนะคะ ก็จะเป็นข้าวเก่าค้างคืนค่ะ พี่น้อง เหลือส่ำนี้นะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณสองจานนะคะ ถ้ากินหลายๆ กินจุๆ กับจานเดียวพูนๆ นี่แหละค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอม มื้อนี้ใส่กระเทียมหลายอย่างคักนะคะ จากนั้นใส่กุ้งลงไป ผัดกุ้งให้สุกเลยค่ะ นะคะ กุ้งนี้อย่าผัดพอสะดุ้งไฟนะคะ พี่น้อง อย่าผัดแค่ว่าเอาสะดุ้งไฟเอาขึ้นแบบนี้นะคะ อย่าเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางคนจะคิดว่าผัดแค่นี้ค่ะ พอมีสีนี่เอาขึ้นเลย แล้วก็ค่อยผัดใส่กับข้าวนะคะ ขอบอกว่ากุ้งเฮาสิเปื่อยนะคะ ผัดจั่งใดก็บ่มีการแบบว่าดึงนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องให้สุกตั้งแต่ตอนแรกเลย อันนี้หนวดกุ้งนะคะ นี่ค่ะ ให้สุกแต่ตอนนี้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ไฟอ่อนๆ ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอย่าผัดพร้อมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้เกินไปค่ะ จากนั้นค่ะ เอากุ้งขึ้นพักไว้ค่ะพี่น้องนะคะ เอาละ เดี๋ยวย่าขอเอาพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ การผัดข้าวของเยาสมมุติคือหมู่หม่องนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ หม่องไข่นะคะ บางคนเพิ่นจะเอาไข่กับข้าวนี่ผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะนะคะ แต่เยาทำไม่เป็นนะคะพี่น้อง เยาเฮ็ดยามใดไข่สิคาวนะคะ สำหรับเยา เยาว่ามันคาว บ่เป็นตากินค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมันอีกนิดนึง เอาละ ยีไข่ให้สุกค่ะ พอไข่เริ่มสุกค่ะ ใส่แครอทลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยข้าว ใส่ลงไป ผัดไข่กับข้าวให้เข้ากันนะคะ นี่จั่งซี้ได้อยู่พี่น้องนะคะ ให้ไข่สุกจักหน่อยหนึ่งก็ผัดไปค่ะ ข้าวผัดเฮาบ่มีหยังหลายค่ะ ของเยานี่ค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าใครชอบพริกไทยก็ใส่ลงไปด้วย แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่กินค่ะพี่น้อง เขาเจ้าว่ามันเหม็นนะคะ เยาก็จะใส่แต่ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ชูรสกับน้ำตาล แค่นั้นนะคะ นี่ค่ะ ผัดยีให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ข้อดีของข้าวคือเป็นข้าวเก่าค้างคืนนะคะ มันก็จะเป็นเม็ดสวยน่ากินค่ะ ผัดไฟแรงๆ ค่ะ ให้ข้าวแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ นะคะ ถ้ามืออาชีพแท้ๆ เพิ่นจะเฮ็ดตัวข้าวกับไข่นี่เคลือบไปในกันเลยค่ะ พอข้าวเราได้สุกได้ที่ค่ะ กระเด็นโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วนะคะพี่น้อง เอากระเทียมที่เราตักขึ้นแล้วก็กุ้งใส่ลงไปนะคะ กุ้งก็บ่หลายดอกพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวซื้อมาดนค่ะพี่น้องนะคะ มันก็จะออกสีคล้ำๆ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ เยาสิบ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง ซอสปรุงรส เพราะว่ามันเก่า แต่บ่ทันได้เบิดอายุดอกพี่น้องนะคะ แต่ว่าใส่ลงไปมันคล้ายๆ น้ำมันหอยเลย มันก็สีดำนะคะ เดี๋ยวก็ใส่ผงปรุงรสแทนนิดนึง แต่ว่าให้ตามหลักแท้ๆ เด้อค่ะพี่น้อง ใส่แต่ซอสปรุงรสฝาเขียวกับชูรสกับน้ำตาล แค่นี้แหละค่ะ ข้าวผัดเฮาก็แซ่บละ จากนั้นค่ะ ชิมรสหน่อยนึงค่ะ โอเคเลยค่ะ แซ่บ นัว หอมไข่นะคะ และที่สำคัญหอมกระเทียมที่เราผัดลงไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ต้นหอมใส่ลงไปเลย เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ข้าวผัดกุ้งง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ ไปค่ะ เยายกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้อง เมนูวันนี้ค่ะ ข้าวผัดกุ้งค่ะ ทำง่ายกินอร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ รสชาติจะออกนัว แล้วก็มีหวานนิดๆ มีหอมไข่ หอมต้นหอมที่เยาใส่ลงไปนะคะ กระเทียมที่ผัดค่ะ ส่วนเคล็ดลับนะคะ กุ้งค่ะ พี่น้องนะคะ เฮาผัดแต่ตอนแรกให้สุกเลยค่ะ ตักผึ่งไว้ค่ะ ตักออกจากเตานะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นเอาไข่ใส่แล้วข้าวและแครอทผัดเข้ากันค่ะ ตามด้วยกุ้งลงไปผัด ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย ชูรส แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ที่จริงได้พี่น้องนะคะ ใส่แต่ซอสปรุงรสฝาเขียวก็โอเคเลยค่ะ แต่ว่าซอสปรุงรสฝาเขียวของเยานี่ มันดำนะคะพี่น้อง มันเปิดใช้นาน ทีนี้อะ ถ้าใส่ลงไปมันก็จะคือน้ำมันหอยนะคะ เยาบ่ชอบสีมันดำๆของมันนะคะพี่น้อง เยาก็เลยใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ปรากฏว่าแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ กินกับน้ำปลาพริกหรือว่าแตงกวาอีกก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ข้าวผัดกุ้ง เมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะ